เขาบอกเจอวงเวียนเลี้ยวขวาแล้วก็ วงเวียนตรงไหนวะอันนี้เหรอ เฮ้ยไม่น่าใช่ ใช่แล้ว นี่ไง <laughs> สวัสดีครับ
ไก่ยังห้าที่ปากอยู่เลย
ฮะ
นี่แต่ออกไปรับปะเนี่ย
<laughs> ไอ้บอกเจอวงเวียนผมหาวงเวียนไม่เจอเจอแต่ศาลพระภูมิ <laughs> ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SLOWBIKE สายบันเทิงศิลป์เหมือนเดิม หลังจากที่ห่างหายจากการ ทำคลิปไปสักระยะหนึ่งมันก็ไม่ห่างหายหรอกครับแต่ว่าคลิปขี่รถมัน ไม่ค่อยมีนะครับ เนื่องจาก ไม่ค่อยมีเวลาเนาะยังไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ ประกอบกับ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับ ก็เลยไม่มีคลิปแนวนี้ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไป เที่ยวเล่นบ้านพี่เก๋นะครับ ซึ่ง น้องๆกับทุกคนรออยู่ ไปดูเขาเปลี่ยน quickshifter กัน รู้สึกจะเป็น เปลี่ยน quickshifter ของ Ninja สี่ร้อยนะครับ เออเดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับเพราะว่า ฟ้ามันครึ้มฝนอะแต่วันนี้ก็ทั้งวันนั่นแหละตั้งแต่เช้ามาแล้วครับไม่มีแดดสักนิดเลย นิดเดียวก็ไม่มี แต่ว่าฝนมันมาหยุดตกตอน บ่ายสอง ประมาณบ่ายสองนะครับแล้วก็ อากาศก็แบบนี้มาเลย แต่กลัวฝนมันจะตกอย่างเดียว กลัวเปียก ฝนไม่กลัวนะกลัวเปียกอย่างเดียว มาลุ้นกันว่ามันจะตกหรือเปล่า นะครับ รถก็เยอะนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน มันค่ำแล้วคนเลิกงาน ก็ช่วงนี้เห็นข่าวบิ๊กไบค์เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับ ก็ ทุกคนก็ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังกันนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่า อุบัติเหตุมันเกิดกับเราเมื่อไหร่ ทางที่ดีก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ตรงไหนไม่แน่ใจก็อย่าอย่าเสี่ยง บางทีเราไม่แน่ใจ การแซงครับ บางทีทางโค้งมันอันตราย พยายามอย่าไปแซงทางโค้ง แล้วก็ตรงช่องแคบๆที่ รถยนต์ อยู่ข้างกันแล้วมีช่องระหว่างกลางนะครับ ตรงนั้นก็ไม่ควรที่จะแซงเข้าไปนะครับ เพราะเผื่อรถยนต์เขาเสียหลักอะไรบีบเราเข้ามาไปชนอีกคันหนึ่งมันอันตราย เซ็นทรัลคนก็เข้าเยอะเหมือนกันนะ ตั้งแต่โควิดเริ่มซาก็เริ่มกลับมาเที่ยวมาอะไรกันละ เนี่ยรถจอดเต็มเลยลานจอดรถด้านหน้า แล้วก็มี ลานจอดรถข้างหลังอีก สามสี่ชั้นมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนตัวนี้ตรงนี้ เป็นถนนเขาทำใหม่นะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วมั้ง แต่มันก็เสร็จแล้วแหละ ถ้าเราดูแค่อ่า บริเวณแถวเนี้ย ตรงนี้ถือว่าเสร็จแล้ว เหลือแค่ตีเส้นจราจรอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันยังมีบางส่วนที่ เป็นส่วน ถนนเส้นเดียวกันที่อยู่ข้างหน้ายังไม่เสร็จ นะครับ น่าจะ เขาน่าจะรอให้ตรงนู้นเสร็จก่อน น่าจะตีเส้นจราจรพร้อมกัน แต่มันดีหน่อยตรงนี้มันไม่มืดนะครับ ตอนกลางคืน มีไฟมีอะไรอยู่ เอ๊ะเดี๋ยวนั่นกำลังเปิดกำลังจะทักเลยว่าทำไมไม่เปิดไฟ ถนนตรงนี้เป็นถนนสายสามสิบหกนะครับชื่อชื่อว่าถนนสามสิบหก เป็นถนนที่ตัดจาก มอเตอร์เวย์ที่ก่อนจะเข้าพัทยาครับ ก่อนจะเข้าพัทยามันจะมีซ้ายมือเขาจะตัดมาจากตรงนั้น เป็น แบ่งเบาภาระ รถที่มันติดในพัทยาครับ เป็นการแบ่งเบาภาระตรงนั้น ซึ่งคนที่มาจากกรุงเทพจะได้ไม่ต้องวิ่งวิ่งสุขุมวิทตลอดรถมันเยอะ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยมานี่บ้าง ตรงไหนวะนะอ๋อนี่เจอละ ก็หมู่บ้านนี้ละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ สวนวลีแลนด์สี่ ทำไมทางเข้ามัน น้ำขังนี่นะ อยู่ตรงไหนผมก็ไม่เคยมานะ เขาบอกเจอวงเวียนเลี้ยวขวาแล้วก็ วงเวียนตรงไหนวะอันนี้เหรอ เฮ้ยไม่น่าใช่ เจอวงเวียนแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายซอยแรก วงเวียนมันอยู่ตรงไหน ผมว่าน่าจะตรงนั้นเมื่อกี้แหละที่เขาบอกว่าวงเวียน แต่มันคงไม่ใช่วงเวียนนะเท่าที่ดู เป็นศาลพระภูมินะครับไม่ใช่วงเวียน นี่เลี้ยวมาแล้วแล้วก็เลี้ยวซ้ายซอยแรกใช่ไหม นี่แหละมั้ง เฮ้ยใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่แล้ว นี่ไง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไก่ยังห้าสิบปากอยู่เลย
ฮะ
ไปรับขับไปรับ นี่แต่ออกไปรับปะเนี่ย
<laughs> ไอ้บอกเจอวงเวียนผมหาวงเวียนไม่เจอเจอแต่ศาลพระภูมิ
วงเวียน
<laughs> ก็เลยเลยไป
มาจากวงเวียน
กำลังจะออกไปรับอยู่
เออ
เคี้ยวไก่ด้วย
ได้ยินเสียงไงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยุงแม่งกัดเต็มขาเลย
ไฟก็เปิดแล้วนะ
บ้านแกเลี้ยงยุงเยอะจัง
ก็มันมีน้ำ
ซาเบต
เลี้ยงไว้
เลี้ยงยุงวัวก็ไล่แกะ